นมัสการพระอาจารย์บรรทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันเสาร์แรม 14 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสง วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เดินทางไหว้พระขอพรดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงิน สีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าสีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือดอชดาตบตักทอฐานนบโตทอบุตรเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุฬาอ่างและหอนกคู่ เลขมงคลวันนี้ เลข 5 เลข 3 และเลข 6 Mindset วันนี้ หลวงปู่ขาวอนาลโยสอนไว้ว่า ทรัพย์สมบัติที่เราแสวงหาในชาตินี้ เมื่อขาดลมหายใจ สมบัติก็กลายเป็นของโลก ร่างกายนี้ ก็จะแปรสภาพเป็น ดิน เป็นน้ำ เป็นลม และเป็นไฟ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ